ลูกๆของเราหลายๆคน ต้องหลุดออกจากระบบการศึกษาเพราะว่าไม่ได้รับการดูแลที่ดีการศึกษาของเราตกต่ำตกขบวนล้าหลังอย่างมากที่สุดในประเทศกลุ่มอาเซียนแล้วณวันนี้ นี่มันคือความคับแค้นใจ เราเห็นว่าการทุจริตคอร์รัปชันกระจายตัวทั่วประเทศไทยกัดกินเมืองไปทั่วหมดแล้ว กัดกินเมืองขนาดไหนทุจริตคอร์รัปชันกันขนาดไหนทุจริตกันขนาดตึกถล่มเครนถล่มผู้คนล้มตายหลายร้อยคนแต่เอาผิดกับใครยังไม่ได้ สวัสดีประชาชนสวัสดีประชาชน โอ้ยมากันเยอะขนาดนี้ พร้อมเลือกตั้งกันแล้วใช่ไหม มีความหวังไหมการเลือกตั้งครั้งนี้ มีเต็มเปี่ยมหลายคนมาที่นี่ด้วยความหวัง หวังว่าตัวเองหวังว่าพวกเราทุกคนจะได้กำหนดอนาคตของพวกเราเองอีกครั้งกำหนดหน้าตาของรัฐบาลที่พวกเราอยากได้มีความหวังไหม พวกเราหลายคนอยู่ที่นี่ด้วยความโกรธ โกรธ ที่การเลือกตั้งในหลายๆครั้งที่ผ่านมาเลือกไปแล้วผลการเลือกตั้งก็ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงอะไรได้เลือกไปแล้วก็ไม่สามารถตั้งรัฐบาลประชาชนได้ชัยชนะของประชาชนถูกพวกเขาบดขยี้นับครั้งไม่ถ้วนโกรธไหม มาอยู่ที่นี่ไม่ใช่แค่ความหวังและความโกรธแต่เราอยู่ที่นี่ด้วยความผิดหวัง ผิดหวังที่ผลการเลือกตั้งครั้งที่แล้วเลือกพิธาเป็นนายก พวกเขาไม่ให้พิธาเป็นนายกมีคนหน้าไหนก็ไม่รู้มีคนแค่กลุ่มเดียวเท่านั้นมากำหนดหน้าตาของรัฐบาลมาเลือกนายกรัฐมนตรีให้กับพวกเราในทั้งที่ผลการเลือกตั้งออกมาอย่างชัดเจนว่าพวกเราควรจะสามารถกำหนดหน้าตาของรัฐบาลด้วยตัวของพวกเราเองได้ผิดหวังไหม พวกเราอยู่ที่นี่ด้วยความโกรธ ด้วยความคับแค้นด้วยความผิดหวัง คับแค้นใจ ที่ สถานการณ์เศรษฐกิจในบ้านเรามีแต่ตกต่ำดิ่งเหวการเมืองตกต่ำเศรษฐกิจตกขบวนไปหมดทุกด้าน เราล้าหลังและตกต่ำมากที่สุดในกลุ่มอาเซียนในตลอดหลายปีที่ผ่านมานี่คือความคับแค้นใจของพวกเรา คือความคับแค้นใจที่พวกเราหลายคนที่นั่งอยู่ที่นี่กลุ่มชนชั้นกรรมาชีพผู้ใช้แรงงานมากกว่า 40 ล้านคนในประเทศนี้ที่อยู่ในวัยแรงงาน พวกเราคือส่วนหนึ่งของการขับเคลื่อนประเทศนี้แต่พวกเขาไม่เคยนับพวกเราเป็นส่วนหนึ่งของการพัฒนาประเทศนี้เลย ค่าแรงขั้นต่ำที่พวกเราควรจะได้สวนทางกับค่าครองชีพที่มันสูงขึ้นสูงขึ้นและสูงมากขึ้น นี่คือความคับแค้นใจของพี่น้องชาวแรงงาน มันคือความคับแค้นใจของหัวอกคนเป็นพ่อหัวอกคนเป็นแม่หัวอกของพ่อแม่ปู่ย่าตายายหัวอกของแรงงานที่เดินทางจากบ้านจากเมืองมาใช้แรงงานอยู่ที่นี่มาใช้แรงงานอยู่ในภาคตะวันออกมาใช้แรงงานอยู่ในปราจีนบุรี เราต้องทิ้งบ้านทิ้งเมืองทิ้งลูกอยู่ต่างจังหวัด ลูกๆของเราหลายๆคน ต้องหลุดออกจากระบบการศึกษาเพราะว่าไม่ได้รับการดูแลที่ดีการศึกษาของเราตกต่ำตกขบวนล้าหลังอย่างมากที่สุดในประเทศกลุ่มอาเซียนแล้วณวันนี้ นี่มันคือความคับแค้นใจ เราเห็นว่าการทุจริตคอร์รัปชันกระจายตัวทั่วประเทศไทยกัดกินเมืองไปทั่วหมดแล้ว กัดกินเมืองขนาดไหนทุจริตคอร์รัปชันกันขนาดไหนทุจริตกันขนาดตึกถล่มเครนถล่มผู้คนล้มตายหลายร้อยคนแต่เอาผิดกับใครยังไม่ได้ และนี่มันคือความคับแค้นใจ เราเห็นปู่ย่าตายายของเราเก็บเงินกันมาตลอดชีวิตแต่กลับถูกเครือข่ายสแกมเมอร์เครือข่ายทุนเทาหลอกลวงเอาเงินที่เก็บกันมาทั้งชีวิตเอาไปแล้วทำยังไง ผู้พ่อแม่ปู่ย่าตายายของเราเหล่านั้นสิ้นเนื้อประดาตัว ทุกท่านคะนี่มันคือความคับแค้นใจในตลอดหลายปีที่ผ่านมาตลอดหลายรัฐบาลที่ผ่านมาใช่ไม่ใช่ ความคับแค้นใจของพวกเรา เก็บแน่นไว้อยู่เต็มอก มันคือความคับแค้นใจค่ะเราเห็นว่างบประมาณแผ่นดินที่ใช้กันอยู่นะทุกวันนี้ไม่ได้ถูกนำไปใช้เพื่อสร้างคุณภาพชีวิตที่ดีไม่ได้ถูกนำไปขับเคลื่อนประเทศไทยแต่ถูกนำไปใช้เพื่ออุดหนุนให้กับกลุ่มทุนบางกลุ่มถูกนำไปใช้เพื่อส่งเสริมให้กับคนบางคนถูกนำไปใช้เพื่อสร้างคะแนนนิยมให้กับตัวเองและพวกพ้องเพียงเท่านั้น นี่คือความคับแค้นใจของพวกเราในตลอดหลายปีที่ผ่านมา และหลายรัฐบาลที่ผ่านมาพวกเขาเป็นกันมาหมดแล้วทั้งนั้น เราอยู่กับรัฐบาลมาทุกยุคทุกสมัยและพวกเขาพาพวกเรามาได้แค่นี้ ประเทศไทยที่ทุนเทายึดครองประเทศประเทศไทยที่ทุจริตคอร์รัปชันกระจายตัวอยู่ทั่วเมืองไทยประเทศไทยที่การเมืองตกต่ำประเทศไทยที่เศรษฐกิจตกขบวนประเทศไทยที่ไม่เห็นหัวแรงงานอย่างพวกเราการศึกษาของลูกหลานเราก็ตกต่ำนี่คือประเทศไทยที่พวกเราอยากอยู่ร่วมกันต่อไปอีก4 ปีหรือไม่คะ ไม่ใช่ และเรามีประเทศไทยในฝันที่พวกเราอยากอยู่และสร้างและกำหนดอนาคตร่วมกันใช่ไม่ใช่ ประเทศไทยที่ไม่มีส่วยไม่มีตั๋วตำรวจรับใช้ประชาชนประเทศไทยที่รัฐโปร่งใสกำจัดทุจริตด้วยเทคโนโลยีประเทศไทยแบบนี้ที่พวกเราอยากอยู่ร่วมกันใช่ไม่ใช่ และนี่คือประเทศไทยที่ไม่เทา ประเทศไทยที่ไม่ว่าพวกเราจะเป็นใครหน้าไหนตั้งแต่เกิดเติบโตสูงวัยใช้ชีวิตสามารถที่จะมีสวัสดิการที่รองรับพวกเราได้ให้คน 99% ในประเทศนี้ได้มีโอกาสลืมตาอ้าปากได้สามารถใช้ชีวิตอย่างมีศักยภาพตามกำลังตามความฝันของตัวเองได้นี่คือประเทศไทยในฝันที่พวกเราอยากอยู่ร่วมกันใช่ไม่ใช่ และมันเรียบง่ายมาก ประเทศไทยที่พวกเราทุกคนเสมอภาคกันต่อหน้ากฎหมายไม่มีใครที่คิดไม่เหมือนกันแล้วต้องถูกจับไปติดคุกไม่มีใครที่มีความเชื่อไม่เหมือนเราแล้วต้องไล่เขาออกนอกประเทศ พวกเราทุกคนมีศักดิ์ศรีเสมอภาคกันต่อหน้ากฎหมายนี่คือประเทศไทยที่เท่ากันพวกเราอยากอยู่ในประเทศไทยแบบนี้ใช่ไม่ใช่ นี่คือประเทศไทยในฝันที่เรียบง่ายมากค่ะ ประเทศไทยที่ณวันนี้เศรษฐกิจเปราะบางอย่างมากการเจริญเติบโตของเศรษฐกิจอัตราการเจริญเติบโตมีแต่ต่ำลงต่ำลง ประเทศไทยแบบนี้เราไม่สามารถที่จะรองรับกับเทคโนโลยีใหม่ๆได้ เราเพียงต้องการอุตสาหกรรมใหม่ต้องการการศึกษาที่ทันโลกต้องการการอุตสาหกรรมที่รองรับกับชีวิตของพวกเราในอนาคตอีก5 ปี 10 ปีข้างหน้าประเทศไทยแบบนี้คือประเทศไทยที่พวกเราฝันและอยากจะอยู่ร่วมกันใช่ไม่ใช่ และมันเรียบง่ายมากใช่ไหม ประเทศไทยแบบนี้ที่พวกเราฝันและอยากสร้างร่วมกันมันเรียบง่ายมากใช่ไม่ใช่ แต่ทำไมที่ผ่านมา10 ปี 20 ปี 30 ปีทุกรัฐบาลที่ผ่านมาพาเรามาได้แค่นี้สร้างประเทศไทยที่เท่ากันประเทศไทยที่ทันโลกให้กับพวกเราไม่ได้เลย นี่คือรัฐบาลในอดีตที่ผ่านมาที่พาพวกเรามาได้แค่นี้แหละ และเขาทำได้แค่นี้ ดังนั้นประเทศไทยในฝันที่พวกเราอยากจะอยู่ร่วมกันอยากขีดเขียนอนาคตของพวกเราร่วมกันต้องเชิญชวนทุกคนมาทำร่วมกันค่ะ ทำกันแค่เท่านี้ไม่ได้ เชิญชวนทุกคนมาเดินร่วมทางไปด้วยกันกับพวกเรามาสร้างประเทศไทยที่พวกเราอยากจะอยู่อยากจะเกิดอยากจะเติบโตอยากจะหายใจอยากจะสูงวัยและใช้ชีวิตอยู่ที่นี่ไปด้วยกัน มาสร้างประเทศไทยในแบบที่เราอยากจะใช้ชีวิตอยู่ร่วมกัน อยากที่จะเติบโตอยู่ด้วยกันที่นี่ ไม่สิ้นหวังไม่หมดหวังไม่ท้อถอยและไม่ท้อแท้ไม่จากกันไปเสียก่อน ทุกท่านคะ วันนี้เราเดินทางมารับเอากำลังใจมารับเอาพลังจากพ่อแม่พี่น้องชาวปราจีนบุรี สิ่งที่เรากำลังเดินหน้ากันวันนี้คาราวานประชาชนรู้ไหมคาราวานประชาชนสายนี้ชื่อว่าอะไร ลูกน้ำเค็ม ลูกน้ำเค็มที่วันนี้ไม่ได้ออกทะเลนะคะวันนี้พวกเรายกพลขึ้นบก จะมายกสสทั้งภาคเข้าสภาให้หมดทั้งภาค47 คน 47 เขตทำให้กับพวกเราได้ไม่ได้ และคนปราจีนค่ะปราจีนบุรีมีผู้แทนในเขตของท่าน3 คน 3 เขต มีใครบ้างหลายท่านเห็นกันอยู่แล้วและเดี๋ยวจะได้เจอกับพวกเขาอีกสักครู่หนึ่ง พวกเขาเหล่านี้ค่ะจะมาร่วมกันขีดเขียนประวัติศาสตร์ขีดเขียนประเทศไทยขีดเขียนอนาคตของพวกเราไปด้วยกัน มาร่วมกันกับพวกเราเดินทางไปด้วยกัน นี่จึงไม่ใช่แค่การเลือกตั้ง แต่นี่คือการออกแบบชีวิตออกแบบบ้านออกแบบเมืองที่พวกเราอยากจะอยู่เกิดเติบโตหายใจใช้ชีวิตไปด้วยกัน วันนี้จึงมาแบกรับเอาความฝันที่ทุกคนมี ความฝันที่อยากจะเห็นประเทศไทยในแบบไหน และความหวังที่ทุกคนมีอยู่ในเวลานี้ มาแบกใส่รถขนฝันคันนี้ค่ะ รถบรรทุก คาราวานประชาชน มาแบกรับเอาความฝันและความหวังของพ่อแม่พี่น้องประชาชน ชาวปราจีนบุรีเข้าสภาไปด้วยกัน วันที่ 8 กุมภานี้ค่ะ แต่เราทำกันแค่นี้ไม่ได้ และการเลือกตั้งครั้งที่แล้ว ทุกคนมอบความไว้วางใจให้การสนับสนุนพวกเรามาแล้ว และต้องบอกว่าให้การสนับสนุนเป็นพรรคอันดับหนึ่งที่เป็นความหวังของทุกคนที่ปราจีนในพรรค ในคะแนนที่เป็นคะแนนของพรรคในบัญชีรายชื่อเลือกคุณพิธาเป็นนายกรัฐมนตรีมาแล้วในปี 66 แต่ครั้งนี้ค่ะ ครั้งนี้ ขอทุกคนทั้งใจ ขอทั้งสองใบ เลือกประชาชนทั้งสองใบ เลือกคนใหม่จากประชาชนทั้งสามคนทั้งสามเขต ไปทำภารกิจสำคัญร่วมกัน ภารกิจสานความฝันของพวกเรา ภารกิจสร้างอนาคต สร้างฝัน สร้างประเทศไทยที่พวกเราอยากอยู่ร่วมกัน เอาไม่เอา ถ้าบอกว่าเอาต้องเลือกใคร ประชาชนใช่หรือไม่ เลือกประชาชนทั้งสองใบ เลือกคนใหม่จากพรรคประชาชน ไปทำภารกิจที่สำคัญกับพวกเราค่ะพ่อแม่พี่น้องคะภารกิจที่สำคัญของคนปราจีนบุรี คือการเป็นปากเป็นเสียงแทนพ่อแม่พี่น้อง คือการแบกรับเอาความฝัน แบกรับเอาความหวัง แบกรับเอาปัญหาของทุกคน มาใส่ไว้บนบ่าและเอาปัญหาเหล่านั้น เอาความฝันเหล่านั้น เอาความหวังเหล่านั้น เดินหน้าไปให้ถึงฝัน ด้วยกัน และต้องบอกกับพ่อแม่พี่น้องประชาชนแบบนี้ค่ะ การเลือกตั้งครั้งนี้ หนึ่งสิทธิ์หนึ่งเสียงของทุกคนมีความหมาย จะชี้ชะตาอนาคตประเทศ 4 ปีต่อจากนี้ค่ะหนึ่งสิทธิ์หนึ่งเสียงของท่าน ชี้ชะตารัฐบาลหน้า รัฐบาลต่อไปว่าเราอยากจะเห็นรัฐบาลหน้าตาแบบไหนโฉมหน้าแบบใด และเราอยากเห็นประเทศไทยที่เราฝันในแบบไหน หนึ่งเสียงของท่านสามารถกำหนดได้ไม่มีใครหน้าไหนนะคะครั้งนี้ไม่มีใครหน้าไหนไม่มีสวคนไหนมากำหนดหน้าตาของรัฐบาลมาเลือกนายกให้กับพวกเราอีกแล้วดังนั้นหนึ่งสิทธิ์หนึ่งเสียงของทุกคนจึงมีความหมายกับพวกเราอย่างมากมีความหมายกับคนปราจีนอย่างมากค่ะ หนึ่งสิทธิ์หนึ่งเสียงของทุกคนจะเป็นตัวกำหนดหน้าตาของรัฐบาลใหม่เป็นตัวกำหนดอนาคตของพวกเราอีก4 ปีกำหนดความฝันของพวกเรากำหนดอนาคตของพวกเราและกำหนดหน้าตาของอนาคตของลูกหลานเราอนาคตที่จะส่งต่อให้กับคนรุ่นต่อไปด้วย หนึ่งสิทธิ์หนึ่งเสียงของเราสำคัญไหมคะ เพราะมันกำหนดหน้าตาประเทศไทยใน4 ปีต่อจากนี้ค่ะ ดังนั้น มาทำด้วยกันค่ะมาเดินทางไปด้วยกันเลือกตั้งครั้งนี้ขอทั้งใจทั้งสองใบทั้งคนทั้งพรรคเลือกพรรคประชาชนเลือกเบอร์อะไร เลือกเบอร์อะไร เลือกคนจากพรรคไหน พรรคประชาชนทั้ง3 เขตทั้ง2 ใบเลือกคนใหม่มารับใช้ประชาชนทำภารกิจสำคัญส่งณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิเป็นนายกรัฐมนตรีคนต่อไปพาประเทศไทยไปได้ไกลกว่านี้สร้างประเทศไทยที่เราอยากจะเห็นสร้างประเทศไทยที่ดีกว่านี้ประเทศไทยที่เราฝันและประเทศไทยที่เราอยากจะหายใจใช้ชีวิตไปด้วยกันค่ะ ทุกท่านคะวันนี้ไม่ได้มาแค่ พี่ไหมธนพรไม่ได้มาแค่เบญจาแสงจันทร์และไม่ได้มีแค่ผู้สมัคร3 คนที่เดี๋ยวจะมาบอกเล่าความฝันกับความหวังให้กับทุกคนได้ฟังในวันนี้ แต่ยังมี ตัวแทนแรงงานค่ะเมื่อสักครู่เราได้เจอตัวแทนแรงงานพี่ไหมธนพรไปแล้ว วันนี้เรามีตัวแทนแรงงานอีกหนึ่งท่านค่ะ ตัวแทนแรงงานอีกหนึ่งท่านที่จะเป็นใครไปไม่ได้ เขาคือเสียจำปาทองค่ะขอเสียงปรบมือดังๆต้อนรับพี่เสียหน่อยค่ะ
วันนี้ขอประกาศต่อหน้าทุกท่านในที่นี้ว่า เวลาของพวกเราได้มาถึงแล้ว